นี่เรามาดูอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ก็อยู่ อำเภอมวกเหล็กเขตติดต่อกับ อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำแห่งใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ อยู่เส้น มวกเหล็กวังม่วงนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ เส้นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็มาทางวังม่วงนะครับ ก่อนถึงวังม่วงประมาณ3กิโลก็เลี้ยวขวาเข้ามา อีกประมาณ3กิโลนะครับ แล้วก็เจออ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก โดยกรมชลประทานที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะมี พื้นที่บริการประมาณ 20,000 ไร่กับ พื้นที่ชลประทานนะครับ แต่พื้นที่เก็บกักน้ำนี่ก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ถือว่าเยอะใหญ่เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ นี่นะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็จะมาเจอ ตัวอ่างเก็บน้ำนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ยังมาเปิดไม่เป็นทางการนะครับ มาดูสันเขื่อน นะครับ เรียกอ่างเก็บน้ำจะเรียกว่าเขื่อนขนาดเล็กก็ได้นะครับ ก็ กั้น ลำน้ำมวกเหล็กนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ป่าเขาใหญ่นะครับ ท่านที่มาชม ดอกทานตะวัน หรือจะมาชมอุโมงค์ต้นไม้ที่มวกเหล็กเนี่ยก็ ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ เป็นสถานที่ที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับ นี่ฮะดูรอบบรรยากาศรอบๆคิดว่าหน้าปลายปีนี้ก็น่าจะเปิดเป็น สถานที่ท่องเที่ยว นะครับวิวสวยครับประกอบด้วยภูเขาทั้งสองฝั่ง นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตทีนึงนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆก่อนว่า ท่านที่จะมาชมเขื่อนป่าสักก็มีเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งคืออ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ครับให้ท่านมาแวะได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดเป็นทางการ โอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี แต่ติด อำเภอวังม่วง ใกล้เขื่อนป่าสักนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ